ตอนนี้ผมกำลังโหลดอยู่
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย้
ได้มาแล้วบ้านผม
เอาละตอนนี้
บ้านต้นไม้ สวยค่ะ
เย็นเองเย้
ดูดีบ้านต้นไม้
สุดยอด เอ๊บ
แต่บ้านต้นไม้
แมว
ลำยที่ใหญ่กว่า
โอ้ แหนโอ้โห
เนี่ย
เจ้าหมู
นี่บ้านต้นไม้
ไม่เจ้าหมู
โอเค
เจ้าหมูไหนดำน้ำได้ด้วย
ได้ เฮ้ยบ้านผมโคตรสวยเนี่ย
เอ๊บ ไปบนเรือเลย
สวยเลยครับ
ฟิ วบนเรือ
สวยมา
โอ้โหเฉยเป็นไง
ก โคตรสวยเลยครับ
ผู้ชม เอ๊บ
โอเค
ผมลองขึ้นไปชั้นบนเลยครับ เอ๊บ ขึ้นไปชั้นบน
มี
ก็จะเจอกับ
โซฟา
เดี๋ยวใครเปิดเพลง
มี โอ
มาบึกพ่นน้ำออกมาหน่อยโห
มีได้
สุดยอด
โซฟา
หืม โอ้
ป่าน
สบายเหลือเกิน
หาไม่เจอ
อ่ะออกไปเถอะออกไปเถอะตอนนี้ ออกไปดิเกินเย้
โอเคได้ดู เลยนะครับโอ้ย
เอ้ย มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห ผมก็ขอเป็นเอาเป็นวิว ของ เจ้าของที่น้ำที่ป่าอะนะวิวป่า
ป้าขอ
เย้ ป่า นับ ป่า
มือไม่ชอบ
เอ
จันจีโลจ๋านะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ในแบบมิสตี้นะครับ
ไปเลย เปิดไฟ เย้ อะ เย้ ตอนนี้
ได้เลยครับ
ไหนนะ
มี
นอนอยู่เลย
บ่อบอลก็สวยเลยครับ
พึ่งอย่าต่อยฉัน
มีด้วยนะครับ นี่คือ
พึ่งอยากต่อยพึ่งอยากต่อย
บ้านลมนะครับนี่สามารถเล่นนี้ได้
แต่
แล้วก็มีที่เล่นนะครับ
ต่อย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  พึ่งอะไรต่อยอยู่นั่นแหละ
ก็มีที่เก็บของมีชั้นเรือของ
เอ้ย กัดพึ่งให้กำลังมามือ
กระเป๋า มี เตาผิง มีโต๊ะ
ผมว่านะ
เตียงล่าที่หมู
ทำไม
หน้า
ที่น้ำตกต้องมีไฟ ผมว่านะต้องมีอะไรแปลกๆนี่คุณผู้ชมรู้สึกมีอะไรแปลกๆแบบนี้แบบ
ได้ ว่า ขอเล่นนี้ พ่อเขียน พ่อเขียน นะ
เอ๊ะเจ้าสัตว์ประหลาดอ้าว
นี่เขียนข้างหลังเครื่องซักผ้า
นั่นไงกินน้ำไป
นี่อาบน้ำ
อันนี้คือนายอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย
แต่ นี่ เตียงนอนเก้าอี้ เตียงนอน คอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมขอคอมพิวเตอร์
ตกแอปเปิลขึ้นมาได
เลี้ยง้ ไม่ได้
อ๋อคุณไปนอนไป
โอเคได้
เพิ่งจะต่อยฉันอีกนะ
ไป ข้อต่อไปกัน
สุดยอด เพิ่งบอกว่าโอเคฉันจะไม่ต่อย
ห้องนี้จะเป็น้
แล ว
ครอบครัวนะครับจะมีที่กินข้าวทาง้นี้
โอ เดี๋ยวผมต้องไปอัดคลิปในแมปบีฟซิตี้ต่อนะโหเพราะว่า
มีที่ทำงาน มีของ
ตอนนี้ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วไงก็ต้องอัดคลิปเยอะเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ ถ้าอัดคลิปเยอะเกินไปนี่ผมอาจจะไม่ได้ฝึกเลยอาจจะไม่ได้ฝึกกันเลย
โอเคแล้วก็มี
อ่ะไม่เป็นไรหรอกครับ
นี่ไปห้อง เย็บผ้านะครับนี่เย็บผ้า
ผมลงไปที
มี่ห้องเรียนไม่ใช่วันลูก ไม่ใช่นักเรียนค่ะ
ที่ไหน
มีไกด์นักเรียน
นี่
มีนาฬิกา
โรงพยาบาล
นี่มีไฟ
โรง
มีน้ำยา
พยาบาล
มีหนังสือ มีโต๊ะ
ไปโอ้โห ตอนนี้อ้าว
มีโปรเจคเตอร์
คุณหมอ ไปนอนเองเลยเหรอไม่ใช่
มีกระดาษดำมีที่เก็บหนังสือมีเก้าอี้คุณครูมีที่เก็บ
ตายซะคุณหมอตาย คุณหมอตายเรียบร้อย
มีโต๊ะคุณครู
คุณหมอบอกว่าอย่ามาพูดเล่นๆนะ
นี่ ที่เก็บของ
คุณหมอ
ไปกันเลย
เอากินดิ ทำไมไม่กิน
โอเคได้
กิน
แล้วก็ โอ้โหได้
ช่างเถอะ
โอ้โห
คนไข้
เดี๋ยวผมต้อง
ไม่หลับ
ไปอัดคลิปนี้แบบเปิดสวนสนุกอีกนะครับ
ค นไข้นี่หลับ ไป
โอเคไป
แหม
เดี๋ยวผมขอดูดีแบบไม่ตีแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอไปอัดแบบ
เอฟ
เปิดสวนสนุกนะครับ
มีที่ไหนบ้าง
ได้เลยนะคร
มีที่ใดบ้างัเนี่ย
บ
โอ้โห
โอเค ได้เลยนะครับ
ที่เลี้ยงสัตว์ไหนลงไปหน่อย
โอ
เย้
้
ว้าวที่เลี้ยงสัตว์
สว
เย้
ยบ้านของน้อง
สุดยอด
ค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีน้องก็ได้เพราะว่าน้องไปเล่นเกมนะครับไปเล่นเกมอื่น
เอ้ยอะไรเนี่ยเจ้าหมู
น้องจะ คอน
ไม
สบายส่บายชื่นใจ
เจ้าหมู ไปอาบน้ำเลยไป
อย่าหนัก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 
ชิว โอ้ไปเล่นอีก อาบน้ำไป เออ
มีโต๊ะ ลิ้นโห โอเคโห โคตรสวย โคตรสวยเลยครับ ที่สามารถนอนได้ นานน้อยไม่
เอว เล่นน้ำเลย
นี่มีผมด้วยนะครับ
ลงไปผู้หญิง
นี่ผม
เย่คุณผู้หญิงจมน้ำแล้วโธ
ผมต้อง ทำผมให้ดีๆก่อนครับ
ไหน เอ็น โห โห เจ้า โอ้ตัวนี้
อันนี้ก็สามารถนาดได้นะครับ
ดูเจ้าเป็ดดิ
เอ้
ฮัลโหล เอา
ย
เดี๋ยวน้ำลอยได้ไง
มีลมฟ้าด้วย เอา โอ้
หรือ ผมลืมไป เป็ดขึ้นบนบกไม่ได้นี่
โอเคได้เลยนะ
เดี๋ยวเป็ดตาย เอานอนไปเลย ปิด
ได้ นี่คือถังขยะนะครับนี่ถังขยะ
เย้ ออกไปแล้ว
ไม่งั้น
เดี๋ยวผมจะไปที่
บ่อบอลบคอน
F ในตรงไหนนะ
ไฟก็บอกได้นี่
ผมลองไปที่ เรือเหมือนเดิมดีกว่า
เล่นกับบัน
เย้
อย่าสนุกสนานกันเลยนี่คือ้ไฟนะครับ
เย
ไฟเลยไปไฟ
นี่จะเข้าไปในห้องนี้
นี่คือ
เย
ไฟนะครับนี่คือ้
สุดยอด
ไฟ
สวัสดี โห
สวัสดี
สุดยอด
บ้านคอดังค่ะ
เอ้ย มีการเล่นน้ำ
ว่า ผมซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว จะมาเล่นน้ำดำได้ไงเหรอเธอเอ้ย เล่นน้ำดำเฉยนี่คืออะไรผมงง คืออะไรน่ะ คืออะไรน่ะ อ๋อ ช่างเถอะ ช่างเถอะ อึบ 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 นี่ปิดไฟ ปิดไฟ ผ้าม่านขยับเอง <laughs> ผ้าขยับเอง
โอ้โห
เอาไปอาบน้ำไป อ้า ไอ้ปิด ปิด ไม่ปิดมันก็ต้องเห็นดีออกมา อย่าใส่เสื้อ ต้องใส่เสื้อ
เป็นแบบบ้าน
ต้องใส่เสื้อไปเถอะเว้ย
เคยเป็น
ไปถอดเสื้อให้เขาเห็นเฉยเลยไปโถ
ว่านะ
ไม่
ไม่เอาพรุ่งนี้ไปห้องเรียนดีกว่าลบ
เก็บ
ไปที่
โอเค
ไปกับ
ผมจะลอง
พวกผมจะ
ไปที่
พ่อเต้น
เนี่ยไหนเนี่ย ที่ไหน เที่ยวลูกอะเที่ยวเอาลูก เอาลูกกันเลย วิธีการเอาลูกนะครับ คุณผู้ชมก็ต้อง เอาคนทุกคนมันรวมตัว เอาคนทุกคน ก็คุณผู้ชมจะเอาคนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าเอาแค่สัตว์ แต่ว่าอย่าเอาสัตว์ก็พอครับ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเอาสัตว์เนี่ย ต้องเอาคนมาวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมผมชี้ให้ นี่ เห็นไหม ถ้าสมมติเราเอาคุณผู้หญิงมานะ นี่มาตั้งตรงนี้ นี่ก็ เปลี่ยน คนก็ได้ มีคนไหนบ้างที่น่ารัก จะได้เอา เออ ไม่ได้ เออ เอ้ย น่ารักอ่ะ เออ น่ารักมาก อ่ะ ถือไป แต่ว่าเราอย่าระวังน้องร้องอ่ะ <laughs> ระวังน้องร้องเลย อึบ อันนี้คือร้านพิซซ่า ไปเลย โอ้ สุดยอด อึบ ตู้ปลา มีที่คิดเงินด้วย โอ้ โอ้โห ว้าว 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 เล่นประตูเลย เอ็ด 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 เล่นไฟ เล่นไฟ เดี๋ยวไฟพัง เดี๋ยวไฟพัง เอ็ด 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 อ่ะ ผีหลอกหรือเปล่า ไม่ใช่อะ แน่ เอาหนูไปอบไมโครเวฟได้ไหม อยากกินหนูย่าง กินไม่ได้ดิหนู กินหนูไม่ได้ หนูย่างกินไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เย่ คุณผู้ชม บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ เย้ บ๊ายบาย